ใหม่เห็นทุกปีอยู่แล้วใหม่คิดว่าอ๋อ แต่ละปีอลังการมากมันต้องมีปีของเรา
ครับผมนี่
แล้วก็คือปีนี้นั่นเอง
ใช่
ก็คือปีนี้เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถามความรู้สึกทั้งคู่เลย
ค่ะ
ปีนี้ได้มาร่วมเฉลิมฉลองตรุษจีนไปกับสยามพารากอนเมื่อสักครู่น้องใหม่ตอบไปแล้วนะครับมาทางกราฟบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่ะ นี่
นี่ลืมทักทายก่อนทักทายก่อนดีกว่าทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายก่อน ลืมได้ยังไงฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยบอกไม้บอกมือมาหน่อย ด้านนู้นด้วยนะน้องครับด้านนู้นด้วย
ครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่แห่งนี้นะครับผม สวัสดีทั้งพี่ๆแฟนคลับของผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับของพี่ใหม่เลยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่
อ๋อรู้แล้ว
ยังไงนะคุณใหม่
อะไรคะ
มันอย่างนี้นี่เอง
ทำไมครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมเสียงกรี๊ดมาเลย
อ๋อคุณพี่กับเขาอ้อนเก่งนี่เอง
นี่
พี่ๆเขาจะได้เอ็นดูไงฮะ
พี่ไม่เชื่อหรอกเขาเอ็นดูกับไหมคะ
เอ็นดูครับ
<laughs> นี่
ก็
เจนะ
เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกโอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสยามพารากอนแล้วกันครับผมที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติทั้งพี่ใหม่แล้วก็ทั้งผมนะครับผมได้มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่สยามพารากอนแห่งนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเล่นใหญ่ทุกปีอยู่แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
โอ้โห
นี่
แต่วันนี้อ่ะทั้งสองท่านอยู่บนเวทีเหมือนดูหนังซีรีส์จีนอยู่เรื่องหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้จริง
คือแบบเป็นนางเอกแบบโอ้โหสวยมาก
เข้ามากอ่ะ
ค่ะค่ะ
เออเข้าคู่นะ เออน่าสนใจนะเออ
นะฮะ ครับผมอ่ะทีนี้ต้องถามทั้งสองท่านเลยนะว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วง
อะไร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 
อะไรอะคุณอะไร น้องกั๊บก็เสยผมด้วยนะ แค่เขาจับผมก็ด้วยนะ
ไหนพี่อาร์ตลองเสยผม
อย่าเลยดีกว่า
โอ
อย่าเลย้ดีกว่าคุณนะฮะอ่ะ ต้องถามว่าปกติในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อ่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยโดยปกติจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษไหมฮะหรือว่าทำอะไรบ้าง
อ่า
มีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ที่บ้านไหว้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า ใหม่จะเป็น คือปีเนี้ยไม่ได้ไหว้เพราะติดงานแต่ก็จะเป็นฝ่ายเที่ยวให้แทนค่ะ
ครับ อ๋อ
ใช่
เพราะว่าเรามีให้เลือกเนาะว่าเราจะจ่ายเราจะไหว้หรือเราจะ
ครับ
ใช่
เที่ยว
ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเลือก
เลือกเที่ยวเลย
จ่ายเลยจ่ายหนักๆเลย
อ๋อเหรอ
โอเคเอาเลือกจ่ายก่อน
ค่ะ
เลือกจ่ายแล้วก็เลือกเที่ยวด้วยนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณกัฟล่ะคะ
ของผมก็คล้ายๆพี่ใหม่ครับผมคือที่บ้านผมก็จะมีโอกาสได้ไหว้บรรพบุรุษทุกๆปีอยู่แล้วครับผมก็ปีนี้เขาก็ไหว้กันแต่ว่า
ครับ
ผมไม่ตื่น
อ่ะอันนี้
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
อันนี้คดีพลิก
เนี่ย
พี่ใหม่คะน้องไม่ตื่นค่ะพี่ใหม่
ได้ครับผมแต่ว่าเรา
ไม่ผิดไม่ผิดทำอะไรไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้วคน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี้ถูกไม่ผิดไม่ผิด
ขอบคุณพี่ใหม่มาก
เมื่อกี้ก็ช่วยพี่
โอเค
ก็เราก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่ไหว้ไปส่วนเรา
อืม
ทำหน้าที่จ่าย
ครับเหมือนกันเลยเหมือนคุ้ณใหม่เลยนะฮะ
โอ ใส่เปย์
คือแต่ก่อน
จ่ายให้ใครก็ไม่รู้
จ่ายให้แมวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสียตังค์ให้แมวเยอะมากเลยครับ
ครับ
อยากเป็นแมวเนาะ
แต่ไวมากคือไม่กี่ปีที่แล้วผมยังเป็นฝ่ายรับอยู่เลยครับ
อืม
แต่มาปี 2-3 ปีหลังนี่ผมกลายเป็นฝ่ายจ่ายตลอดเลยครับ
ครับ อ๋อ
ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ
โตขึ้นไงโตขึ้น
โตขึ้น
โตแล้วโตแล้ว
โตขึ้นแล้วใช่ไหม
ทุกคนไว้วางใจเรา
เขาโตยังเขาโตยัง ยังอีกเหรอ อย่าดมหรือยังเนี่ย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
3 ขวบ
3 ขวบ
3 ขวบเองเหรอ
ใช่
โอ้
3 ขวบมาหลายปีแล้วเนี่ย
แบะแบะ
อ๋อ แบบโอเค
3 ขวบยังพูดไม่รู้เรื่องนะครับ
เออ
แบะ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 
แต่
สรุป
3 ขวบจ่ายเก่งเรียบร้อยแล้ว
เปย์มาก
เก่งนะ
สรุปก็คือที่บ้านไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกันแต่เราไม่ตื่น
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่ไหว้เจ้าต้องใช้หัวหมูนะแต่ I love you นี่ให้พี่กัฟเลยนะฮะ
โอ้ ขอบคุณมาก
ให้เขาหน่อย
ครับผม
อ่ะทีนี้เรามาถามเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าตอนนี้ถามกัฟว่าผลงานใหม่เราจะได้ ฟังอีกเมื่อไหร่ผลงานเพลงใหม่
ผลงานเพลงใหม่ใช่ไหมครับ
ผลงานเพลงใหม่ใช่
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ผมก็ตื่นเต้นครับผมก็คาดว่าน่าจะได้รับฟังกันช่วงประมาณ 15 กุมภาครับผมหลังวันวาเลนไทน์ครับผม
โอ้โหมันก็ไม่กี่วันแล้ว
อ๋อ
ไม่กี่วันแล้ว
แต่เป็นเพลงอกหักนะครับ
โอ้
เด็ก3 ขวบอกหักซะแล้ว
แล้ว
ใช่ครับ ปิ๊งกับท้องข้างๆ
โอ้เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับ
เนาะ15 กุมภาพันธ์นี้
15 กุมภาพันธ์
ใช่ครับผม
จะปล่อยให้ฟังทั่วประเทศพร้อมกันเลย
ใช่ครับผมก็ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ MV สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube GulfKanawut นะครับ
โอเค
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงอย่างเดียวเขามีละครด้วยค่ะเด็ก3
ครับผม
ขวบคนนี้
ยังไงสิ
มา
ยังเล่นละครอยู่นะครับ
ฮะเรารู้เรารอคุณภูอยู่คุณภู
ใช
ยังไง่
ครับผมก็ชื่อเป็นละครดวงละครชุดดวงใจเทวพรหมครับผมเป็นภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับก็
โอ
ชื่อตอนของผมชื่อตอนว่าละออจันทร์ครับผมก็เล่นกับน้อง
้ ว้าว
เราจะไม่ลืมนางเอก
ใช่
ชื่ออะไร
เล่นกับน้องจีน่ายีนาซาลาสนะครับผมยังไง้ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบหนังแนวแบบ
โอ
รักรักรัก comedy
เออ เออ
action
โอ้โห
อืม
แฟนตาซี
อีกนิดเดียวแอนิเมชันแล้วนะคะ
adventure
ครับอุ้ยนี่ครบนะ
ครับผมแนะนำลออจันทร์นะครับอย่าลืมนะครับผม
ใช่ โอ้โห
เดือนมีนาคมนะครับอย่าลืมครับเดี๋ยวเจอกันครับ
มีนาคมนี้ได้ไปดู teaser กันแล้วใช่ไหม น่าติดตามมากดูเข้มข้นมากๆเลย
ใช่
ครับผม
จริง
สำหรับเรื่องนี้อะไรนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เก่งมากเฮ้ยมีฉากหนึ่งครับใส่สูทผูกไทด้วยนะ
ใช่ครับ
หล่อไหมหล่อไหม
ใส่สูทผูกไท
แต่วันนี้
ใส่
เน้นใส่ใจและผูกพันมากกว่านะฮะ
เขามี เขาเจอบ่อย
ครับผม
ได้ไหม
วันนี้ได้วันนี้ได้
อะไรอะไร
เออได้นะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่นะพี่ใหม่ชงให้ช่วย
ไม่ได้ ใช่จริงต้อง
อ่า
ใช่
ขอบคุณน้องใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
แต่ทางนี้ก็ไม่แพ้กัน
ทีนี้ ต้องมาถึงทางพี่ใหม่บ้างคือแอบได้เห็น
ครับ
teaser พี่ใหม่มันร้อนแรงมาก
สุด
สุดๆปัง
คือแบบ
ๆค่ะ
มาก
แล้วได้ข่าวว่าพี่ใหม่คือตั้งใจทุ่มสุดตัวมาก
ใช่กับละครเรื่องละออจันทร์ที่ใหม่รับบท
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นของกราฟ
รอจันทร์ของผมครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้แม่จ้าคนละเรื่องจ้ะแม่
แต่ผมดูนะครับผมเห็น teaser แล้วนะครับ
อุ้ย โอ้
เห็น teaser นะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไง
ใช่เรื่องเดียวกันไหมครับเนี่ย
เรื่องเดียวกันสิ
เรื่องเดียวกันใช่ไหมที่
ละออจันทร์เนี่ย
ไม่
อ่า
แม่อยู่อ่ะแม่อยู่
แม่อยู่
ใช่ใช่ที่เป็น feel แบบ
แม่อยู่อ่ะ
น่าดูมาก
พีเรียดนิดนึงใช่ไหม
พีเรียดค่ะแม่อยู่อะค่ะ
ใช่
ดูได้เห็นอยู่ครับ
ก็ ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยค่ะรอกันอีกหน่อยค่ะก็น่าจะได้ถ่ายทำ
แต่ว่า ขนาด teaser ก็คือทุกคนตอนนี้แบบรอติดตามมาก
โอ้โห
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จริง
ครับ
<laughs> จริงๆแบบว่าดูแล้ว
จริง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 
พี่ใหม่คือเล่นได้แบบทุกอย่างสมบทบาทมาก
อินค่ะอิน
อินจริงนะคะดังนั้นก็รอติดตามกันเลยครับ
เชื่อว่าจะต้องเป็นหนึ่งเรื่องที่สร้างปรากฏการณ์แน่นอน
ชัวร์ อืม
เพราะอย่างเรื่องที่แล้วเขาก็สร้างปรากฏการณ์ไว้ไงเราจำได้คุณเรตติ้งถล่มทลายเลยนะ
จริง
ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ่เรื่องนี้กับแม่หยัวนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้มีแค่ผลงานละครอย่างเดียว
ใช อ่ะ อ่ะ แน่นอน
เขาก็มีเพลงนี่เขาก็มีเพลง
แน่นอนพี่ใหม่มีบทเพลง
ใช่ไหม ช่วงนี้น้ำตาลตกหรือเปล่าฮะหรือยังไง
อุ้ย
ฮะ
ใช่ค่ะที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะที่จะมาร้องน้ำตาลตกด้วยค่ะ
โอ้
search หาเลยถ้าร้องไม่ทันนะร้องไม่ได้แน่ๆเลย search เลย search เลย
นี่ รออุ้ย
เจอ
แต่ไปดู MV มาแล้วชอบมากชอบ
เออ
ค่
มากน่ารัก
น่า
ะใช่
มากมีแบบท่าเต้นน่ารักน่ารักด้วย
รัก
ใช่เล่นกับน้องบู
น้องบล
อูา
น่ะ
3 ขวบ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วนะ
ฝากเนื้อฝากตัวก็เดี๋ยววัน
วันนี้บูไม่ได้มานะครับ
<laughs> ก็
เฮ้ยเราห่วงแฟนคลับ
ไม่ได้แซวแซวเฉยๆแซวแซว
เออ
ห้ามนอกใจนะ
นะ
นอกได้นอกได้แต่ว่ากลับมาด้วยครับ
ก็ตองเหมือน
มันอยู่เป็น
ได้
ไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่า
สดสด สดสดโอ้โหบอกเลย
เออ
นะฮะไม่ธรรมดา
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะได้ฟังกันสดๆสำหรับน้ำตาลตกนะฮะของซิงเกิลของน้องใหม่ดาวิกาด้วย
ใช่ ครับครับ ครับใช
นะแล้วเป็นที่แรกด้วย
่ ครับ
สยามพารากอนนี่พิเศษมากๆนะฮะ
เฮ้ ใช่แล้วค่ะอ่ะ แน่นอนค่ะ เทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็ต้องให้ทั้งสองท่านอวยพรกันสักหน่อย
ได้เลยค่ะ
เอาเป็นภาษาอะไรดีคะวันนี้
เป็นภาษาไทยละกันค่ะ
<laughs> ตั้งใจ
ทางนี้ก็ไม่ได้จีนครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ก็ซินเจยูอีซินิโอชายนะคะ
จีนได้
อืม
โอ้ได้อยู่ค่ะ
ครับ
เลิศ
ก็อยากจะอวยพรในเรื่องของความร่ำรวยให้สมกับปีมังกรนะคะ ก็อยากให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงปังๆไปทั้งปีเลยค่ะ
วู้ฮู้
เนี่ยเอาปรบมือด้วย
อ่ะปรบมือปรบมือ
จะได้รับพรกันไปตรงนี้
ใช่ปรบมือเราจะได้รวย
ใช่นะฮะปังๆเลยอ่ะ
ตะกี้ของพี่ใหม่พูดอะไรนะ
ซินเจียไง
อ๋อซินเจยุอี
ซินเจยูอีซินิโอชาย
ของเรา
ไอ
อ่ะของเราล่ะ
กงสีฟ้าฉายไม่ใช่ใช่ไหมครับ
กงสีฝ่าใช่ได้กงสีฝ่าใช่ได้
โอเค กงสีฟ้าฉาย
เออ
อ่างเปาตัวตัวไก
อันนี้เป็นประโยคขออั่งเปานะคะ
อ่ะเหรอครับ
อั่งเปาตัวตัวไกลแปลว่าขออั่งเปา
ครับ
เอาไม่ได้แบบ
เยอะ
ใช่
ให้ดังให้ได้อ่างเปา
ไม่ใช่ฮะ
ๆไม่เรา
อันนี้
เยอะ
ขอ
เป็นผู้รับอันนี้เป็นผู้รับอันนี้เป็นผู้รับฮะ
ๆ ขอโทษ เอาเป็นขอให้ทุกคนได้อ่างเปาเยอะๆแล้วกันครับผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับ
เอ อัปรบมือจะได้รับพรกันไปด้วย
แต่เมื่อกี้ก็ขอด้วยขออั่งเปา
ใช่
ตัวตัวไกด์
ครับผม
นะคะอ่ะสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทเพลงพิเศษจากทั้งสองท่านฝากผลงานให้เราได้ติดตามอีกสักครั้งหนึ่งโดยรวม
อีกสักครั้งหนึ่ง ครับผม
ได้ค่ะก็ฝากแม่อยู่อะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
แค่นี้เลยเหรอ
สั้นๆง่ายๆนะฮะ
โอเคฝาก เพลงใหม่กับเราอาจารย์ด้วยครับ
โอ้ย เร็วๆนี้
ก็ฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้โหน่ารักมาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผม
ชอบอ่ะชอบให้ทั้งสองท่านคู่กัน
เนาะ แล้ว เขาดูแบบแมทช์กันมากดูแบบรับส่งกันเร็วมาก
ชอบแซวชอบแกล้งน้อง
อ๋อเหรอต้องมีอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วล่ะละคร
จริง ครับผม เนาะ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 
จริง
จริง
นะ
อยากเห็นอยากเห็นรอชมรอชมเลย
ดันเลยนะคะอ่ะก็สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งสองท่านไปเตรียมตัวกันก่อนและเดี๋ยวกลับมาพบกับบทเพลงพิเศษกัน
นะฮะ อ่ะ แต่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเชิญน้องใหม่กับน้องกราฟนะฮะถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปนะคะ
โอเค แล้วเดี๋ยวจะได้ฟังเพลงจากทั้งสองท่านแน่นอน
โอเค เดี๋ยวฝากไมโครโฟนโอเคค่ะเรียบร้อย
นะครับ เอาล่ะ แล้วก็จะลืมติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วย
ใช่แล้ว
แม่หยวนนี่ก็โอ้โหน่าดูสุดๆจริงเราดู teaser แล้วโอ้โห
มาก ทุกคนต้องเปิดดูเดี๋ยวนี้คือมันเป็นอะไรที่
ดีมาก บอกเลย
มีอิงประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ซีนอารมณ์ทุกอย่างแบบโอ้โห
ครับ ใช่แล้วแล้วก็
สุดอะไรคะอะไรคะอะไรคะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรคะอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมคะทำไมคะ
อ้าวเหรอ
อ้าวแล้วคุณใหม่ล่ะคะ
อ๋ออ๋อ
อ้าว
อ๋อ ซับหน้าเหรอซับหน้าเหรอ
ซับหน้าซับอะไรยังไงคะ
ครับครับ
อ๋ออุ้ยตาย
ซับหน้าซับหน้า
อ๋อเอ้ยยังไงนะยังไงนะ
อ๋อ ซับหน้านิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวรวมถึงซิงเกิล ของน้องกราฟด้วยนะครับ 15 กุมภาพันธ์นี้ก็จะได้ฟังกัน
ใช่แล้วนะคะ
ละครละออจันทร์ก็รอติดตามกันได้เลย
ใช่
เนาะโอ้โห
ละออจันทร์ของกัฟเนาะ
ใช่คุณ
ของพี่ใหม่คือแม่หยัว
ใช่แล้ว
นะคะ
ครับผม
เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์
เนาะ น้องใหม่ของเราก็ฝากละออจันทร์ด้วยแบบนี้เออน่ารัก
น่ารักอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเชิญนะคะ
โอเค
พี่ๆสื่อมวลชนเลยพี่ๆช่างภาพนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพกันอีกสักภาพหนึ่งเนาะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมอัปเดตสำหรับตัวแฮชแท็กนิดนึงเนาะกับสยามพารากอน X Graph นะอะไรอะ
เกิดพฤติกรรมเลียนแบบค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยผมพลาดอะไรไป
มีเด็ก3 ขวบเลียนแบบค่ะ เลียนแบบพี่ใหม่ค่ะ
โอเคเอ๊ะ
กัฟอย่ายอมอีกรอบนึงลูก นางยิ้มนางยิ้ม
ฝากด้วยนะสำหรับสยามพารากอน Chinese New Year 2024 นะครับแฮชแท็กสยามพารากอน
ใช่ค่ะ
X Graph นะ แล้วก็สยามพารากอน X ดาวิกา H นะครับผมฝากกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมรวบรวมนะคะ กับรูปภาพเก็บเป็นความประทับใจช่วยกันดันแฮชแท็กกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกท่านนะคะ เติมหน้าเติมปากแต่งผมกันสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เซลฟี่กับทุกคน
ตอนนี้พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเชิญกราฟกับน้องใหม่นะครับกำลังหันนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะเซลฟี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นทุกๆคนเลย